ต้องตำนานไปกับอริชัย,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 ยเรื่องเล่าอภาิเดหารของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP หนึ่พันสองตอน หลวงปู่สูงช่วยแค่พริบตาเร็วกว่า4 G 5G แม่ดาวเป็นอีกท่านหนึ่งที่มีความศรัทธาหลวงปู่สูงเป็นชีวิตจ,จิตใจเพราะจากการประมวลเหตุการณ์ต่างๆที่ผ่านมาจะเป็นใครไปไม่ได้ที่เข้ามาช่วยได้เร็วขนาดนี้ในยามที่ท้อแท้ขัดสนเงินทองแม่ดาวยังเป็นที่ปรึกษาชี้ดวงชะตาให้กับแวดวงน้องๆเพื่อนๆร่วมงาน ถึงขนาดที่ว่าแม่ดาวยังเคยพูดว่าถ้าเดือดร้อนลำบากไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครมีแค่ทางเดียวไปขอหลวงปู่สวงองค์ใหญ่ที่วัดเทพสรธรรมมารามบายตึกเจียที่ปทุมธานีเพราะหลวงปู่เมตตาช่วยเหลือได้ไว้กว่า 4G 5G เสียอีกถ้าหากว่ามีบุญสัมพันธ์กับปู่นะเรามารับฟังเรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง ที่เพราะอะไรที่ทำให้แม่ดาวต้องมีความศรัทธาหลวงปู่สวงอย่างหาที่เปรียบนี้ได้เรามารับฟังแม่ดาวเล่าถึงเรื่องหลวงปู่สวงกันไปพร้อมๆกันเลยครับครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะชื่อกหนกวันอันตรโลกค่ะครับผมเอออยู่ที่ไหนฮะเนี่ยตอนนี้อยู่ที่หมู่บ้านโนนสาราตำบลการเหลืองอำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะแล้ว เออครั้งแรกนี่ที่เห็นหลวงปู่แล้วก็ศรัทธาหลวงปู่เนี่ยพบเห็นหลวงปู่ยังไงที่ไหนจากที่ไหนฮะอันนี้นะคะขอเล่าย้อนนิดหนึ่งได้ไหมคะขออนุญ,ญาตได้ไดนะคะคแต่จะไม่เอ่ยชื่อถึงบุคคลที่สามนะคะครับผมเพราะยังไม่ได้ขออนุญ,ญาตเขาตอนนั้นอะป้านะ่ะทำรายการโทรทัศน์เป็นพิธีกรแต่ไม่ใช่ช่องในไทยนะ จ่องตางประเทศทีนี้เขาก็จะให้เราไปหาหลวงพ่ออะไรหลายๆหลวงพ่อที่จะเอามาตรงนี้อยู่ๆก็มีคนมาแนะนําค่ะบอกว่าเขาจะเรียกว่าแม่ดาวเขาบอกไปนี่ไปนี่วัดตรงนี้ตรงนี้ตรง,ตรงที่คลองปลาปลาที่วัดทุกวันนี้ที่องค์ท่านสีทองอะคะ่ะคือหลวงปู่สงองค์ใหญว่วัดเทพสารธรรมมารามบาบตึกเจี๋ยใช่ค่ะแล้วทีนี้แต่ว่าเขาคนที่เล่าเนะี่ยเขาศรัทธาหลวงปู่อยู่แล้วเขาบอกว่าแม่ดาวแม่ดาวฟังนะครับ ถ้าไม่ดาวเชื่อมัน่นศรัทธาในพุทธศาสนาไม่ดาวลองสื่อสารกับหลวงปู่ดูนะแต่ไม่ดาวอาจจะต้องฝันเห็นไฟหรือความร้อนอะไรสักอย่างก่อนเออแล้วไม่ดาวค่อยไปแต่ถ้าหลวงปู่มาหาไม่ดาวนะมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเราก็เอาละสิได้เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ศรัทธาอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งพ่อเห็นรูปหลวงปู่สวงที่เขาให้คือรูปหลวงปู่จะเหมือนคุณตามากค่ะเพราะคุณตาก็เป็นคนสีสเกตค่ะอ,อ หน้าตาของคุณตาของแม่ดาวเนี่ยค่ะคล้ายกันมากกับหลวงปู่สวงเห็นแล้วคือเราจะผูกพันกับคุณตามากค่ะเราก็อุ๊ยทําไมเหมือนคือมาคือพพอใหญ่เขาแถอย่างเงี้ยค่ะ <c oughs> ก็เลยเกิดความศรัทธาก็อุ้ยไปไว้พอออกจากรายการเสร็จก็เตรียมทีมงานไปเ <c oughs> ชื่อไหมคะรถที่แม่ดาวซื้อมามันเป็นรถใหม่แต่วันนั้นที่เราขับไปวัดนะคะเทพสุธรรมมารามเลยวัดพระจารย์เทียนชัยค่ะแ <c oughs> อร์ร้อนมากขันร้อนแบบอะไร รถเราดีๆอยู่มันจะแอร์พังได้ยังไงนี่ลืมเปิดสวิตช์ของแอร์หรือเปล่าไม่ได้ไม่ค่ะเปิดแอร์ตลอดคือเปิดแอร์จนเปิดแอร์จากที่จากราดเท้าไปยืนถึงคลองประปาพอจะเลี้ยวเข้าทางวัดนะคะพอไปถึงแยกที่จะเลี้ยวตรงรนบุรีเข้าคลองประปาจากแจ้งวัฒน,นาไปมันร้อนขึ้นมาเลยค่ะแฟนก็บ่นแฟนเขาก็จะแบบเอ้ยเธอเราก็ว่าเรา ไม่ได้ทําอะไรมันนี่นาอแอเราก็เพิ่งเติมน้ายามามันจะเป็นไปนได้ยังไงรถเราก็ยังใหม่อยู่ทาไมมันร้อนอย่างนี้แต่เชื่อไหมคะมันเหมือนอะไรสักอย่างมาสื่อสารบอกว่าเฮ้ยหลวงปู่สวงมารับเพราะว่าน้องที่เขาให้ภาพมาเขาก็เล่าให้ฟังว่ามาันเจตเจือเรื่องอย่างนี้ถ้าสื่อสารกับหลวงปู่ได้เราไม่รู้ว่าเราสื่อได้ไหมแต่เราร้อนพอไปถึงวัดเชื่อไหมคะว่าแอร์รถติดค่ะแล้วเราก็ก็ถ่ายทํารายการแล้วก็เอาเตรียมไปออกรายการอันนั้นคือประวัติที่รู้จากท่านมา แล้วก็นับถือท่านมาตลอดเลยค่ะไม่ใช่นับถือเพราะว่าปฏิหารนะคะตอนนั้นอ่ะตอนแรกอ่ะนับถือเพราะว่าเหมือนคุณตามากหน้าตาพิมพ์เดียวกันเลยแล้วพอไปเจอปฏิหารพ่อน้องเขาบอกว่าถ้าแม่ไม่เจอไฟไม่ฝันเห็นไฟแม่ก็จะเจออะไรสักอย่างที่มันร้อนๆเพราะหลวงปู่ท่านเพ่งกระสินไฟบอกอย่างนี้พอไปแล้วนะคะหลังจากนั้นก็นับถือท่านมาตลอดจนมามีก็แบบมันก็จะมีเหตุการณ์บ้านเมืองแล้วเนาะเขาทำให้ไม่ได้จัดรายการต่อนะคะแต่ทุกวันนี้ เมื่อสามปีที่แล้วย้ายจากขอนแก่นออกจากกรุงเทพมาแล้วก็มาอยู่ต่างจังหวัดและย้ายจากขอนแก่นไปอยู่สกล oh ไปอยู่บ้านแฟนค่ะ mm hmm. พอดีหลังจากที่แฟนเสีย mm hmm. เออเราก็คือไม่ได้มีลูกด้วยกันไม่ได้จดทะเบียนกัน mm hmm. เราก็เลยเอ๊ะทำยังไงเราอยู่ต่อไม่ได้เพราะแฟนตายแล้ว mm hmm. ก็จะต้องกลับบ้านแต่ตอนที่ไปอยู่กับแฟนนะคะก็มีน้องๆคนที่ยังศรัทธาเรายังคุยกับเราอยู่ mm hmm. ก็ช่วยกันหาเงินให้ให,ให้ทําบ้าน mm hmm. ทีนี้ก็ทําจนเสร็จ เกือบจะเสร็จะะแต่ไม่เสร็จดีแต่แฟนเสียก่อนก็เลยจะย้ายกลับมาแต่เชื่อไหมคะวันที่ย้ายมามันช่วงโควิดนะคะย้ายมาวันที่เจ็ดมีนาก็ไม่ไดาวก็เสียใจายมากก็คือหาเงินค่ารถไม่ได้เลยทํายังไงดีอ่ะคือเราต้องเหมารถกลับบ้านขอนแก่นต้องขนของกลับอย่างนี้ค่ะอเอาตรงๆนะคะเพราะช่วงนั้นมันก็เป็นโควิดทุกอย่างมันจะเงียบแล้วธุรก,กิจเราที่เราทาไอ้นู่นไอ้นี่มันก็ไปไม่รอดอเอาทําไงดีก็นึกถึงหลวงปู่ปักทูปเลยค่ะ นึกถึงหลวงปู่ขอความช่วยเหลือจากหลวงปู่ดีกว่า hmm. ก็มีเพื่อนช่วยให้เงินค่ารถมาค่ะก็ได้เหมารถกลับบ้านได้สําเร็จอันนี้ปฏิหารที่หนึ่งนะคะครับพอปฏิหารที่สองเดือนพฤษภาที่เจอคือหลังจากที่ย้ายกลับมาก็คือก่อนนั้นเมื่อสองปีที่แล้วก็ซื้อบ้านไม้ไว้หนึ่งหลังนะคะ hmm. อันนี้อัศจรรย์อันนี้มันเกิดมาตามทีหลังในเรื่องของราคาบ้านแล้วก็ซื้อบ้านไม้ไว้หนึ่งหลังอยากจะมายก เอ๊แล้วทําไงเราไม่มีเงินสักบาทแล้วเราจะยกได้ยังไงพอดีเพื่อนที่ช่วยค่ารถมาจากกรุงเทพะ่ะค่ะเขาส่งเงินมาจากกรุงเทพเขาก็ถามก็าคุยเราก็คุยให้เขาฟังว่าเรากับขอนแก่นแล้วจะไปใช้ชีวิตยังไงไปทํายังไงแบบไหนหก็ว่าเออจะไปเริ่มต้นปลูกบ้านเพราะมันเป็นบ้านไม้ถ้าเราลื้อแล้วเราไปกองไว้ปวกมันก็ต้องกินอะไรอย่างนี้เราให้เขาฟังเราก็เล่าแล้วก็ลืมแล้วค่ะแต่พอวันที่วันที่จะยกบ้านเชื่อไหมคะไม่ได้มีเงินอยู่แค่แปดสิบบาท เอาจริงๆนะคะมีเงินอยู่แค่แปดสิบาทกูจะทํำยังไงแต่ไม่รือก็ไม่ได้ไม่ยกก็ไม่ได้เพราะว่าซื้อบ้านกับเขาทิ้งไว้นาน <c oughs> เขาเ <c oughs> จ้าของบ้านที่เราซื้อต่อจากเขาเขาก็อยากได้ที่เขาเพื่อที่ไปปลูกบ้านต่อหรือทําอะไรก็ตามเมื่อเราซื้อแล้วสองปีแล้วทําไมไม่รือเราก็กดดันนะคะแล้วก็ตั้งกิีอีกเพราะว่าจะท่องคาถาหลวงปู่สวงอยู่แล้วค่ะ <c oughs> ท่องทุกวันอยู่แล้วเขาบอกหลวงปู่จ๋าหนูจะทํายังไงให้หนูได้มีเงินอ่าหรือบ้านแล้วก็ปลูกบ้านด้วย มันก็เงียบไปใช่ไหมคะแต่มีเงินอะรื้อบ้านมีค่ะได้ค่ารื้อบ้านอะก็ก็มีมาจ่ายเขานะคะมันมาแบบอัศจรรย์เลยอยู่ดีๆก็มีคนมาสั่งของสั่งซื้อกระถางปกติไม่ไดาก็จะปั้นกระถางปูนแฮนเมคขายเออก็มีคนมาสั่งซื้อก็ได้ค่าไอ้นี่ก็ขอบคุณหลวงปู่แต่มันใกล้ถึงวันได้เลิกแล้วที่จะต้องปลูกบ้านมันไม่มีเงินเลยใช่ไหมคะก็ร้องไห้เอาที่ที่ดินเจ้าบ้านหลังเนี้ย จะไปจำนองที่ไหนมันก็ไม่มีใครรับค่ะเพราะเขาบอกว่าเป็นที่บ้านเขาไม่เอาถ้าที่นาเขาเอาไอ้ที่นาเราก็เอาพูดตรงๆมันก็ไม่มีใช่ไหมคะมไม่มีโฉนดอะไรนี้ทํายังไงดีวันนั้นมาน,นั่งร้องไห้ตรงที่ดินแพงนี้ที่ปลูกบ้านเสร็จแล้วนะคะทีนี้ไม่ใช่ปกักทูบก้าวดอกหาหลวงปู่ค่ะเอากำมือนหนึ่งแล้วก็บอกหลวงปู่ถ้าคุณงามความดีที่หนูทํามามันไม่เกิดหนูจะไม่ทําอีกต่อไปแล้วพูดไปก็ร้องไห้ค่ะ แต่ก็หนูมั่นใจว่าหลวงปู่ต้องช่วยหนูเชื่อไหมคะก็ปักธูปลงไปก็เรียกช่างเข้ามาบอกตั้งบ้านขึ้นเลยถึงเวลามันจะมีเงินมาเองแหละฉันเชื่อเพราะว่าปู่มาเข้าฝันเธอแล้วมันไม่ได้ฝันอะไรนะคะฝันเห็นแต่แบบเหมือนเหมือนเราฝันเห็นสิ่งดีๆค่ะแล้วมันก็มีอยู่เช้าวันนั้นก่อนที่จะปลูกบ้านนะคะเห็นมีพระองค์หนึ่งเดินผ่านเดินจริงๆนะคะตาเนื้อเห็นไปเพราะปกติไม่ดาวจะจะชอบทาใส่บาตรทำบุญเป็นปกติ แล้วก็เดินผ่านไปเอ๊ะลงมาจากวัดตอนไปถวา,ายจังหันมีพระองค์หนึ่งเดินมาท่านแต่งตัวมอมแมมแต่นุ่มอะคะ่ะอายุสามสิบห้าปีแล้วก็เอ๊ะถ้าจะเดินสวนตรงนี้ขอโทษนะคะตอนนั้นประดาวก็ปรามาสไปในใจว่าพระบ้าหรือเปล่าเนี่ยทําไมแต่งตัวมอมแมมแล้วก็เดินโซซัดโซเซถือไม้เท้ามาอืแต่ก็ดูคล่องแคล่วอะค่ะเหมือนเหมือนจะเซเดี๋ยวนี้มันก็จะมีข่าวพระติดยาบ้าเยอะ <laughs> ใช่ <laughs> ใชไหมป้าดาก็ข้ามถนนไป ข้าไปีกฝั่งหนึ่แล้วก็เดินสวนแม่ดาวเกิดความสงสัยในตัวของพระนุ่มที่ครองจีวรเก่าๆมอมแมมถือไม้เท้าเดินแบบลักษณะเซ่ๆเ,เล็กน้อยในใจคิดอยากที่จะประเชิญหน้าแบบตรงๆเพื่อให้คลายจากความสงสัยเดินข้ามถนนเพื่อหวังอยากจะเห็นหน้าพระรูปนั้นแล้วสอบถามที่มาที่ไปของท่านแม่ดาวต้องตกใจและคิดในใจว่า มันเป็นแบบนี้ได้ด้วยเหรออะไรที่ทำให้แม่ดาวต้องแปลกใจต้องติดตามชมในคลิปหน้าครับอิลิเมียองสูงสัมปันโนอิติปิโสโนโมพุทเทเยียอิสวาสุติมหาบันดานสัจจังอิลิกิเปก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สูงให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวังไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กันหลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้นเจอหนทางออกที่ดีและประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไปอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับสวัสดีครับ